อุ้ยโบเจ็ดเกือบแตก
มาท้ากูเดิมพันเนี่ยแอดมินยังอยู่เนี่ยเอาเปล่าเอาเปล่าเดิมพัน
เดิมพันแอดมินนะเดิมพันแอดมินนะ
มาดิมาดิมาดิพวกภาคกลางด้วย
มาดิมาดิใครยิงแอดมินแต่ได้เป็นแสนนะปะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้มันยาวอ่ะถึงได้ที่อ่ะ
อะไร
ไอ้สัตว์แม่งมาเปลี่ยนเรื่องเดิมพันได้เป็นแฟน เอ้ยเหี้ย
เอาไหมล่ะหนึ่งไหมล่ะเดิมพัน100
โอ้โหนี่มันขี้ฟันนี่หว่า
ห้องเล็กนะห้องเล็กครับห้องเล็กนะครับ
ไอ้มึงเอาโบหกเด็กจริงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้โบหกเล่นตัวละครแจก โบหกเล่นตัวละครแจก
โอ้
ไม่ไหวแตกไม่ไหวเอาโบหกแตกไม่ทันเลย
กูได้หัว ได้หัว ไอ้เหี้ยกูเห็นนะเขาได้ตัวเช่าตัว3,000กันไอ้นี่ตัวกบกระโดดมาอยู่ในวงเลยเรียบร้อย
ตังค์ของมีตังค์มีตังค์สามคน
ก็มีทำไมอ่ะ
เนี่ย
ไอ้นี่ด้วยนะไอ้เหี้ยที่ต้องโดน
พี่
ไอ้ที่โดน
เด็กพวก
เนี่ย เราให้กูดีใจสัตว์กูสาได้ของ เอาไปคืนนี้
ไอ้กูค้างบวกหกนะบวกหก
ไม่ได้แอดมินไปคืนแอดมินมีซับให้กูสัก5,000ได้ไหมอ่ะ ซับผม
แล้วก็ลุมยิงดิลุมยิงดิหลงลุมยิงดิ
กูค้างด้วย
โอ้ดูด้วยเหี้ยเออขาเหี้ยอะไรกระโดดไปอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมึงยิงกันดีๆดิวะเหี้ยมึงยิงคนหรือว่ามึงยิง มึงยิงคนหรือว่ามึงยิง
ด่านฟ้าด่านฟ้าเฮ้ยบวกเจ็ดขึ้นด่านฟ้าแล้ว
บวกเจ็ดแตกไอ้เหี้ยบวกเจ็ดลบห้า
เมื่อกี้กูเก็บอะไรไม่ทันเลยเว้ยเดี๋ยวเก็บ
ไอ้เหี้ยมึงยิงคนหรือมึงยิงกำแพงกันวะเนี่ย
เฮ้ยบวกเจ็ดตรงนี้บวกเจ็ดตรงนี้กูพูดมั่ว
เอ๊ะใครเป็นหนวดที่วะบวกเจ็ดด่านฟ้าแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยที่เกอร์ไม่อิ่มอ่ะถ้าใครไม่ต้องกระจ้องนะ
ไอพี่เกอร์เขาตัวไหนอ่ะ
แม่ปลาทู
ไอเกิดมาแล้วเหรอ
แม่ปลาทูพ่อมึงอ่ะแม่ปลาบูควาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยภาษาไทยไม่ออก
เฮ้ยมันขึ้นโบสเต็มเลยโบสเต็มเลย
อะไรควายกูปรับ